สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวเป็น Magic Band นะคะ นี่ Magic Band นี่ค่ะ แล้วซึ่งสกุตนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะ อันนี้ Magic Band นะคะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าชื่อ Magic Band หรือเปล่านะคะ ก็ไม่ค่อยอ่าน ไม่ค่อยคล่องนะภาษาอังกฤษอ่ะ นะคะ Magic Band ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง หน้าก็จะเป็นอย่างนี้เรามาแกะกันเลยค่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ เมื่อกี้คือกล้องดับ คือตอนนั้นดีนะโชคดีมากเพราะเรายังไม่ออกมา เพิ่งจะออกมาเพราะเรารีวิวละเอียดเกินไป ด้านนี้สิ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ว้าว โอ้ my god นี่ค่ะ Magic Band นี่เก่งมาแล้ว ก็จะมีทั้งหมด7สีด้วยกันนะคะ ก็คือไม่แน่ใจสี ก็จะมีเป็นสีม่วง สี ดำกับขาวนะคะ ผสมกัน แล้วก็มีสีเนื้อครีมนะคะ แล้วก็มีสีเขียว แล้วก็สีส้ม แล้วก็สีเหลืองนะคะ แล้วก็สีน้ำเงิน โอเค แล้วก็จะมีรูปวัวกับรูปม้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ก็คือวิธีทำนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูวิธีทำ
ก็ไปสิ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้ค่ะ วิธีทำนะคะ มาแกะกัน เสียเวลามากๆ ไปแกะก่อน แกะแล้วนี่ แกะแล้ว โอเค เดี๋ยวมาเริ่มเล่นกันเลยค่ะ นี่นะคะ แกะมาแล้ว เดี๋ยวเราเอาอันนี้ออกก่อน สีดำ ก็จะมีเยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะคะ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็คือกระดาษนะคะ กระดาษ แล้วก็เตารีด โอเค เขาบอกอย่างนี้นะคะ ต้องเอาเตารีดกับกระดาษมาลอง อุ๊ย พ่อเขามีมาให้อ่ะ
จ้า
เขามีมาให้ค่ะ นี่เขามีมาให้2แผ่น คือแบบไม่ต้องเตรียมแล้วกระดาษนะ ก็เขามีมาให้2แผ่นนะคะ นี่2แผ่นเอาไว้ลองนะคะ โอ้คือแบบสุดยอด โอเค ก็อันนี้จะเป็นแผ่นรองนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นรูป ม้า กับ ควาย เอ้ยไม่ใช่ควายวัว ม้ากับวัวนะคะม้ากับวัว อันนี้เป็นตัวฐานนะคะอันนี้จะเป็นตัวฐานให้ทำค่ะอันนี้จะเป็นแบบ กับกับนี่กับกับนี่กับกับปุ่มดึง ประกอบร่างอาจารย์ แผ่นรองแบบฟุ้งฟิ้งมากดูดิ ก็จะมีรูปม้ากับรูปอะไรคะ รูปมอมอค่ะ มอมอไอซ้ำไม้กับแปลงล่างเป็นมอมอ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะเราจะมาทำเป็น ม้าก่อนนะคะม้านะคะก็ มันจะเป็นแบบรูๆนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก็คือเดี๋ยวเราจะใส่กัน ให้ดู โอเคมาเลยทำกันเลยค่ะ อย่างแรก เรามีวิธีที่เยี่ยมกว่านั้น โอเค เราจะใช้สีส้มนะคะในการทำก่อน ได้แล้วอันหนึ่ง คือแบบ ตื่นเต้นมาก คือไม่เคยทำมาก่อนเพิ่งแบบได้ทำตอนนี้นะคะ คือวิธีสำคัญก็คือ เดี๋ยวพ่อเราจะไปตัดต่อให้นะคะ คือแบบ ดีใจนะคะที่ได้เล่น ตอนแรกก็รู้ว่าจะไม่มีกระดาษมาให้แต่ว่ามันอยู่ในนี้กระดาษนะแผ่นอะ เอามาให้ตั้งสองแผ่นเนี่ยแสดงว่ามันมีสองรูปเริ่มไป บ้าละ เมื่อวานเป็นวันปล่อยผีนะคะเมื่อวานเป็นวันปล่อยผีหรือว่าวันฮาโลวีนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไว้ใต้คลิป เริ่มทำแล้ว คือไม่มีใครฟัง พี่เอทำรูปอะไรไหม มาทำด้วยกันไหม เฮ้ เงียบมาก เราจะต้องทาสีส้มก่อน จะทาสีส้มก่อน สีส้ม สีส้ม ต้องการสีส้มเยอะนะคะ สีส้มมันใช้เยอะ อย่างมาก
เอ๊ะสมุดอะไรของเกตัวเองเนี่ยฮะ
แต่มันไม่มีตาหรอ
นี่มันเกะละกาไปหมดเลยเนี่ย
คือมันไม่มีตา
กระดูกมันปึ๊บ
เราก็ว่าอยู่ทำไมมันไม่มีตา ที่แท้เราเอาสีส้มทับตามัน ตรา ตรา ตรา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 
อันนี้ไม่ใช้แล้วเหรอนะสมุดตัวนี้น่ะเอ
ทิ้งรถทิ้งรถมันบ่ใส่ละ
เอกับเอ
มึงจะเออให้แม่มึง
เดี๋ยวเราจะเริ่มทำต่อเลยค่ะ
เดี๋ยวหยุด
คือผมขอบอกว่าทำยากมาก คือแบบ คือมันชิ้นเล็กไง แล้วทีนี้มันทำยากเนาะ
ไปเปลี่ยนให้หน่อยปะ ดูหลุดมาแล้วก็มาโวยวาย ทั้งที่รู้ว่าจะหลุดแล้วก็ยังยืนใส่อยู่ อย่างนั้นบ่แสบหูแสบตา
โอ้ย เอาพ่อจะไปเปลี่ยนสิ้นเดือนนี่เหรอ
โอ้ย
ทำไม
คือสีส้มมันเหลือเยอะนะ
บอกว่าเบิ่งเวลามันบ่าย
สีเหลืองก็ไม่ค่อย
3 ข้าวเดียวห้าง
โอ้
เราจะทำม้าแล้วก่อนแล้วคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาทำบัวให้ดูนะ
ย
เดี๋ยวบัวจะเก็บไปทำ แต่ว่าม้ามา แต่ว่าม้า
มือจะพ่อเห็นมาบ่เนี่ย
ฮะ
อย่ามายุ่ง กระสวยให้เด็กอยู่เด้
ก็บ่ให้สร้างผมยังบอกกับ
อ อีตา
จะทำต่อไปนะคะ
อีตาโลเจ้าอี ที่หนังเจ้า
เราได้ครึ่งทางแล้วนะคะ
ทางแล้ว
โอ้ย
ได้ครึ่งอันแล้วมันได้เยอะอยู่
โอ้ย ออกทำไม มันหลุดนี่เนี่ยหนูดิ แต่ว่าอันนี้มันตะก็มัดอยู่ตัวนี้มัดอยู่แต่ว่างับยังไงนะ นี่นี่นี่ถ้าหลุดปุ๊บ ไปเลยนี่
บ๊ายบาย เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาบอกนะคะ
ไม่มีนะ